สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรายังอยู่ที่ Portugal นะคะ วันนี้เก๋ได้เช่ารถนะคะ เพื่อท่องเที่ยวรอบเกาะ เดี๋ยวเก๋จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรอบเกาะกับเก๋เนาะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ตอนเช้าที่เราไปกันเนาะ อากาศดีแล้วก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ตลอดทางนะคะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะต้นไม้เนี่ยเขียวขจีเลยค่ะ ทางถนนหนทางเนี่ยสะดวกสบายนะคะ ขับรถไปง่ายมากค่ะ เพราะว่าเกาะเขาก็ไม่ใหญ่มากเนาะ ไปไม่เท่าไหร่ก็เจอเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นที่นี่ก็คืองัวนะคะ คือโคนมนะคะ ที่เจ้าของเนี่ยปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ เขาก็ได้มาเดินเล่นนะคะ อยู่ที่แถวถนนนะคะ ได้เจอก็ได้เก็บภาพคลิปดีๆไว้ให้เพื่อนๆได้ชม มันเป็นอะไรที่ รู้สึกว่าชอบมากค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิปตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอลักษณะอย่างนี้เนาะ แบบตื่นเต้นนะคะ เห็นเขาเดินอยู่ถนนแบบว่าจำนวนเยอะ แล้วเขาไม่ได้กลัวแบบว่า รถหรืออะไรที่ผ่านมาเลยเนาะ เขาเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เดินตามสบายเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ใกล้ๆก็จะมีเจ้าของที่ดูแลอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ระหว่างทางก็ได้เจอดอกไม้สวยๆ ที่นี่นะคะ จะมีดอกไม้ตลอดทางเลยค่ะ เพื่อนๆ เป็นดอกไฮเดรเยียนะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เกาะตรงนี้นะคะ เก๋ลืมบอกว่าชื่อ Azores นะคะ อาจจะพูดผิดนะคะ สำเนียงไม่เหมือนเจ้าของถิ่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่แรกสถานที่แรกนะคะ ที่เก๋ไปแวะนะคะ ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะคะ จุดศูนย์กลางนะคะ ที่ภูเขาไฟระเบิดนะคะ มันเป็นถ้ำด้านใน ก็จะเดินลงไปชมธรรมชาติลงไปด้วยนะคะ ลึกทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือชื่อของเขาเก๋เขียนไว้ให้นะคะในคลิป ก็เป็นอะไรที่อลังการมาก คือเขาจะเป็นรูนะคะ เราเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็มองขึ้นข้างบนนะคะ มันจะเป็นโพรงนะคะ เป็นรูที่ จุดศูนย์กลางอะค่ะ ที่ภูเขาไฟระเบิดเลยนะคะ ตอนนี้ ภูเขาไฟระเบิดเมื่อก่อนนะคะ ก็ระหว่างทางเนี่ยค่ะ ก็เจอแบบว่ามอส เจอแบบว่า ต้นไม้แบบว่า เหมือนกับที่ร้อนชื้นนะคะ ที่ฝนตกอะค่ะ เขียวๆเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นโพรงนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในภูเขาไฟด้านล่างนะคะ ก็จะมีหินแบบว่าหินที่โดนจากการ ภูเขาไฟระเบิด หินลาวาค่ะ เราก็จะเห็น เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ รู้สึกว่าเป็นพวกเฟิร์นเล็กๆไหมอะ ถ้าเก๋จำไม่ผิดนะคะ ถ้าใครรู้จักก็ เขียนคอมเมนต์มาได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะมีบันไดเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ ภาพที่เห็นมันอาจจะไม่เหมือนกับ เราอยู่สถานที่จริงนะคะ เพราะว่าสถานที่จริงเนี่ยอลังการมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นหินเวลามีแสงนะคะ จะดูแบบว่าธรรมชาติแบบ สีเหลือง แบบอร่ามอะค่ะ เห็นนะคะ อันนี้เป็นลายที่โดนลาวาค่ะ ลาวา คือไฟที่ปะทุอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านบนซูมเข้าไปมันจะเป็นโพรงนะคะ เนี่ย ที่จริงมันจะสูงนะคะ สูงมาก เก๋ได้ซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็สามารถได้เที่ยวได้2แห่งนะคะ ตั๋วในราคาประมาณคนละ77 ยูโรนะคะ ก็สามารถไปได้อีกแห่งหนึ่งนะคะ อีกแห่งนี้ก็เดินทาง นั่งรถกันไปก็ประมาณรู้สึกว่า 8 นาทีนะคะ ไม่เกิน 8 นาทีนะคะ ก็ไปสถานที่2นะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะเป็นอุโมงค์นะคะ ซึ่งเกิดจากภูเขาไฟระเบิด ต้องบอกก่อนว่านะคะ เกาะแห่งนี้นะคะ เกาะอาโซเนี่ยก็คือแบบเขาจะโดนภูเขาไฟระเบิดนะคะ เพื่อนๆ เป็นสถานที่แห่งใหม่ที่มีการท่องเที่ยวแบบว่า เปิดภายในไม่กี่ปีนะคะ คนที่ Portugal นะคะ ฝั่งเมืองเนี่ย ที่อยู่นอกอะค่ะ นอกเกาะนะคะ เขาอาจจะบางคนไม่รู้จักก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกาะที่เมื่อก่อนอะไม่มีใครที่อาศัยอยู่นะคะ เพราะว่าโดนภูเขาไฟ แต่ตอนนี้นะคะ กลายเป็น มีคนมาสร้างบ้านเรือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอุโมงค์ที่โดนลาวาค่ะ โดนลาวาที่เกิดจากภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ นี่เราก็ลอดกันไปแบบว่าบางนั้นนะคะ ต้องใส่หมวกนะคะ หมวกเพราะว่ากันที่ว่าหัวกระแทกนะคะ บางนั้นมันจะแคบอะค่ะ เป็นช่องแคบ นี่ก็คือระหว่างทางนะคะ ภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยค่ะ วิวทิวทัศน์เขาจะเป็นหญ้าเขียวๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นภูเขาเป็นหญ้าเขียวๆ แล้วที่เนี่ยค่ะ มีเกษตรกรที่เลี้ยงงัวเยอะมาก ถ้าใครมาที่นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งที่3ที่เก๋ได้แวะไปนะคะ ตรงนี้เขาจะชื่อว่า สระว่ายน้ำธรรมชาตินะคะ ซึ่งอยู่ติดกับทะเลนะคะ เห็นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ สีดำเห็นเนี่ย นี่ก็คือการที่เห็นที่เขาโดนนะคะ จากแรงระเบิดของภูเขาไฟระเบิดนะคะ ที่นี่คือเป็นเกาะที่ ธรรมชาติที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะ เมื่อก่อนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มหัศจรรย์นะคะ เก๋ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้มาที่นี่ ไม่รู้วันหนึ่งก็นั่งนึกอยู่ว่าตอนนี้เรามาได้ไงนะที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมว่าไม่เคยนึกว่าจะมาประเทศ Portugal นะคะ ต้องบอกว่าน้ำตอนนี้นะคะ เย็นมากแต่เก๋อะไม่ได้อาบเตรียมชุดพร้อมนะคะ ชุดว่ายน้ำพร้อมแต่คนไม่พร้อมค่ะ <laughs> เย็นนะคะ ไม่กล้าโดดนะคะ แล้วก็มีร้านใกล้ๆนะคะ ที่ขายแอปเปิล มีพืชผักผลไม้ของชาวบ้านแถวๆนั้นนะคะ เขามาขายอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำธรรมชาติ นี่เก๋ได้ซื้อแอปเปิลไปกิโลละ 30 บาทนะคะ เพื่อนๆถูกมากๆเลยค่ะ ไม่เคยเจอเลยค่ะ ก็ได้ซื้อไปให้น้องสาวเขาที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ไป เยี่ยมเขาตอนเย็นนะคะ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยค่ะก็มาเจอตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีป้ายเขียนไว้ก็ สนใจจอดรถแบบว่ากระทันหันนะ แล้วก็ลองไปอ่านป้ายนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นจุด ชมวิวที่สวยมาก คือต้องเดินป่านะคะ แล้วเก๋คิดว่าเราไม่รู้จักเราไม่ได้เป็นคนพื้นเพนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตลอดทางก็จะมีเบอร์รี่ให้เก็บกินนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เนี่ยระหว่างทางเนี่ยค่ะที่เห็นนะคะ เป็นถนนดินแดงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีเจ้าถิ่นไปด้วยวันนั้นตามเก๋ไปตลอดทางเลยนะคะ ก็เขาบอกว่าไปถึงจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ทะเลที่สวยงามประมาณ 14 กิโลนะคะ ก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบว่าทางเดินแบบเรียบอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเราเดินไปได้ประมาณ 10 กิโล แล้วก็ เจอหินนะคะ เป็นโดนหินที่ภูเขาที่โดนหินนะคะ มันขรุขระเนาะ แล้วรองเท้าเก๋ไม่พร้อม ก็เลยไม่ได้ถึงจุดหมายปลายทาง เนี่ยค่ะ เห็นแวบหนึ่ง เก๋ได้ถ่ายแวบเดียวนะคะ ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็ไม่สามารถเดินต่อได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ก็เลยกลับมา เนี่ยค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่สั้นนะคะ ประมาณ 8 นาทีเนาะ เก๋ก็ได้เก็บรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวเผื่อเพื่อนๆ อยากจะไปเที่ยวโควิดหายดีไปเที่ยวที่โปรตุเกสนะคะ ยังไงเก๋ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุก กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ แล้วก็คำคอมเมนต์ดีๆที่ให้กันเสมอมานะคะ จากใจจริงค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างไปหาใครทั่วถึงก็ขอโทษด้วยนะคะ สาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะ